เริ่มทำงานในปีใหม่ 2565 หลายคนก็คงจะเจอคำสั่งให้ work from home หรือทำงานที่บ้านอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงการแพร่กระจายเชื้อโควิด -19 หลังจากช่วงวันหยุดยาวหลายคนก็อาจจะกลับบ้านต่างจังหวัด หรือไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วไปพบเจอกับผู้คนมากมายค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อกลับมาได้แม้เราอาจจะคุ้นเคยกับ work from home หรือการทำงานที่บ้านมาแล้ว แต่วันนี้คนหลังข่าวก็อยากจะพาคุณผู้ชมมาทบทวนกันนะคะว่า work from home มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง สำหรับข้อแรก ชุดนอนคือชุดทำงานของคุณ หลายคนนะคะเลือกที่จะใส่ชุดนอนแทนชุดทำงาน ซึ่งก็ไม่แปลกอะไรค่ะ เพราะถ้าหากคุณต้องทำงาน work from home แบบที่ไม่ต้องมีการประชุมผ่านวิดีโอ หรือคุณต้องเดินทางไปข้างนอกชุดนอนก็เท่ากับชุดทำงาน อันนี้ถือว่าตอบโจทย์คนขี้เกียจเลย แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่าลืมอาบน้ำนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ลดการขัดจังหวะในการทำงาน อันนี้เป็นเรื่องปกติในที่ทำงานเลยที่คุณอาจจะโดนขัดจังหวะในการทำงานจากอุปสรรคหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นต้องเข้าร่วมประชุมด่วนกับเจ้านาย ผู้บริหาร หรือแผนกอื่นๆ รวมไปถึงเรื่องไม่เป็นเรื่องอื่นๆ อีกมากมาย การ work from home ก็ทำให้คุณเลี่ยงเรื่องดังกล่าวได้ดีทีเดียว ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย คุณจะทำงานได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปค่ะ 3. ยืดหยุ่นในการทำงาน การทำงานแบบ work from home ช่วยทำให้คุณมีเวลาทำอย่างอื่นเพิ่มเติมระหว่างวันมากขึ้น ตราบใดที่ไม่กระทบกับการทำงานหลักๆของคุณ ถ้าเกิดคุณสามารถเคลียร์งานให้เสร็จเป็นอย่างๆ หรือ plan และจบงานได้ คุณสามารถจะแบ่งเวลาไปทำงานอย่างอื่นได้ด้วย เช่น จ่ายค่าสาธารณูปโภค ซื้อของตามห้างสรรพสินค้า รวมถึงการพักผ่อนอื่นๆ ค่ะ 4. เลือกทำหลายอย่างได้ในขณะประชุม เมื่อการประชุมทางไกลส่วนใหญ่ หลายๆ คนเป็นเพียงผู้นั่งฟังอย่างเดียว คุณก็สามารถที่จะเลือกสลับไปทำงานร่วมกันระหว่างฟังการประชุมด้วยก็ได้ แต่ก็ต้องแน่ใจนะคะว่าในการประชุมครั้งนั้นๆเนี่ยไม่ได้มีเรื่องสำคัญที่คุณควรต้องฟัง และคุณควรต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ 5. Work from home คือสถานที่ที่คุณอยากทำอะไรก็ทำได้ คุณเคยใช่ไหมคะ ทำงานจนเครียดแล้วอยากตะโกนออกมาดังๆ เปิดเพลงฟังตามใจชอบผ่านลำโพง พร้อมกับเร่งเสียงตามใจชอบ นี่คือสิ่งที่คุณไม่สามารถทำได้จากการทำงานในออฟฟิศค่ะ คุณอาจจะเลือกทำงานนั่งทำงานที่โต๊ะหน้าบ้าน ไปจนถึงในห้องนอนก็แล้วแต่คุณ บางคนนี่อาจจะเลือกห้องครัวเป็นสถานที่ทำงานหลัก เพราะสามารถรับประทานอาหารเมื่อหิวได้ในทุกเวลา ส่วนข้อเสียจากการทำงานแบบ work from home นั่นคือ 1 เหงาและเบื่อค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีแอปพลิเคชันในการทำงานแบบ work from home หลากหลายแบบ ที่ช่วยทำให้คุณทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่เชื่อเถอะนะคะ ว่าคุณจะต้องรู้สึกเหงาแล้วก็เบื่อแน่นอน เมื่อการเปลี่ยนจากการพักเที่ยงไปหาข้าวกลางวันทานกับเพื่อนๆ หรือทักทายคุยกันระหว่างหรือข้ามแผนก เพราะฉะนั้นขอแนะนำให้คุณหาเวลาพักระหว่างการทำงาน หรือหลังเลิกงานออกไปข้างนอกเพื่อผ่อนคลายความรู้สึกดังกล่าวค่ะ ข้อ 2 ที่ทำงานเท่ากับบ้าน ถ้าเกิดคุณยังจำความรู้สึกเมื่อคุณเสร็จงานแล้วกลับบ้านได้ การ work from home จะไม่มีสิ่งนั้นอีกต่อไปให้คุณได้รู้สึกว่าคุณอาจจะโดนตามงานนอกเหนือเวลาที่ทำงาน หรือตามเวลาที่กำหนดไว้ เพราะว่าทุกคนก็คาดหวังว่าเมื่อเวลาเราทำงานที่บ้านคุณสามารถเตรียมพร้อมทำงานได้เสมอ ถึงแม้ว่าจะอยู่นอกเหนือเวลางาน เพราะฉะนั้นเนี่ยลองกำหนด to do list เพื่อบริหารเวลาและทำให้เสร็จในแต่ละวัน จะได้มีเวลาพักผ่อนในการทำงานบ้างค่ะ 3. บ้านเท่ากับที่ทำงาน การทำงาน work from home ทำให้คุณต้องทำงานแบบเคร่งครัดตลอดชั่วโมงการทำงาน หลายคนที่อยู่คนเดียวอาจจะไม่ได้พบแสงเดือนแสงตะวันภายนอกเลยก็มี เพราะฉะนั้นอย่าลืมให้เวลาตัวเองได้พักผ่อนบ้าง แบ่งเวลาในการทำงานแบบ 25:5 เมื่อกำหนดตารางการทำงานแล้วก็ลองจัดเวลาให้กับตัวเองเป็นช่วงๆ ช่วงละ 30 นาทีนะคะ โดยใช้เทคนิค Pomodoro นั่นคือการกำหนดว่าทุกๆ 25 นาทีต้องพัก 5 นาที เพื่อทำให้ร่างกายเกิดการผ่อนคลาย ไม่เครียดจนเกินไป สิ่งสำคัญก็คือสายตาค่ะ เพราะว่าเราไม่ควรจะทำงานอยู่หน้าจอตลอดทั้งวัน ต้องมีการพักสายตาจากหน้าจอเป็นระยะ รวมถึงลุกออกจากเก้าอี้บ่อยๆ เพื่อป้องกันออฟฟิศซินโดรม 4. ไม่มี IT คอยช่วยเหลือตลอดเวลา ปัญหาใหญ่สำหรับใครหลายๆคนที่ทำงาน work from home ก็คือเรื่องของการใช้โปรแกรมต่างๆ หรือปัญหาการทำงานผ่านระบบ VPN ซึ่งอาจจะเกิดการล่มทำให้ไม่สามารถดูข้อมูลส่วนกลางได้ รวมถึงปัญหาด้านฮาร์ดแวร์ผ่านคอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป ซึ่งทำให้คุณไม่สามารถทำงานต่อได้นั่นเองค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ